โรคเสพติดการพนันนะฮะ อันนี้มีอยู่ในตำราจิตเวชเลยนะครับ บทเสพติดเรียกว่า gambling disorder นะฮะ ใครมีอาการแบบนี้ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับไอ้โรคเสพติดการพนันเนี่ยคุณต้องเข้าใจ การเสพติดก่อน การเสพติดแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของกิจกรรมก็ตามนะ พอเราทำกิจกรรมบางอย่าง มันก็จะหลั่งโดปามีนที่เยอะ พอหลั่งโดปามีนเยอะเราก็มีความสุขที่จะทำเช่นเราเล่นพนันนะเนาะเวลาเราได้นะเราก็ฟิน ฟินกับโดปามีนก็หลั่ง นะครับปัญหาคือเราเสพติดไอ้โดปามีนที่หลั่งเนี่ยแหละฮะพอทำไปเรื่อยมันก็ติดการทำพวกนี้ไปเรื่อย ถึงจุดหนึ่งสมองเราเริ่มชินเราต้องพนันในจำนวนที่มากขึ้น เพื่อทำให้ความฟินมันเท่าเดิม นะแล้วมันก็ปัญหาก็จะเป็นไปเรื่อยเพราะว่าเราไม่ได้ชนะพนันตลอดนะจะมีวันที่เราแพ้บ้างชนะบ้าง นะครับแล้วถึงจุดหนึ่งที่โดปามีนคุณไอ้สมองคุณชินกับโดปามีนที่หลั่งเยอะนะฮะ เวลาที่คุณไม่เล่นเนี่ยคุณจะไม่มีความสุขคุณจะโหยหากับมันแล้วทำให้คุณกลับไปเล่นนะจนเป็นวัฏจักรของ คนเป็นโรคเสพติดการพนันก็คือว่า เวลาเล่นได้พอได้อยากได้อีกพอได้อีกก็เสียเสียแล้วอยากได้คืนนะได้คืนแล้วกลับไปได้แล้วก็วนไป ได้คืนนะฮะแล้วก็เสียอยากได้คืนได้มากในประมาณนี้นะฮะซึ่งระยะยาวเนี่ยไอการพนันเนี่ยมันไม่ได้เป็น ratio ที่1 ต่อ 1นะฮะมันเป็นเจ้ามือได้เปรียบเพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณก็จะเจ๊งนะครับแล้วก็เกิด อารมณ์เศร้าเป็นซึมเศร้าตามมานะครับนี่เรียกว่าโรคเสพติดการพนันเดี๋ยวคลิปหน้าเรามา checklist กันดีกว่าว่าอาการของโรคเสพติดการพนันมีอะไรบ้างแล้วคุณลอง checklist กันนะครับถ้าใครอยากรู้ฝากคอมเมนต์ว่าอยากรู้หน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ